สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มาเจอมาเจอกับใบเตยที่นี่นะคะ วันนี้ใบเตยมาทำคลิป Pick a Card แบบ random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ ใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมากำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้นะคะ ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วท่องกายวาจาจิตตังอหังวันทามิ นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมินะคะ ท่องในใจสามจบนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นชัดหรือเปล่านะคะ นะคะ ตั้งจิตเลยนะคะ ก่อนที่ใบเตยจะเปิดไพ่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเอาเลยนะ ถ้าใครที่เคารพศรัทธาปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาอยู่แล้วนะคะ ขอให้ท่านนำพา ขอให้ท่านเปิดทางค่ะ ขอให้คุณได้รับข้อความดีๆในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณได้ประโยชน์กลับไปจากการที่มาฟังใบเตยในคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ อ่าถ้าตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะคะอ่าเราก็จะมาดูกันนะคะ กับหัวข้อนี้แหละที่ใบเตย ทำไว้นะคะ ทีนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงในส่วนของพี่ตะกรุดนะคะ อย่างรุ่นนี้นะคะ เป็นตะกรุดสีชมพูนะคะ เป็นตะกรุดสีชมพูนะคะ เป็นปู่พญานาคนะ มีสองเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ แบบนี้นะคะ จะเป็นเหมือนกับ กำไลโอมนะคะ กำไลโอมแบบนี้ ชัดหรือเปล่า ใบเตยไป ได้อะไรมาเนี่ย <laughs> จริงๆแล้วบางท่านเนี่ยถ้าส่งช้าเนี่ยต้องขออภัยด้วยเพราะว่าใบเตยทำเป็นสินค้าแฮนด์เมดเนาะช้าอยู่นิดนึงนะคะไม่นิดนึงหรอกช้าพอสมควรเนาะติดตามทวงถามได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมีสองวงสามวงนี่แหละแบบนี้นะคะสีทองทอง แล้วก็จะมี รุ่นอื่นๆอีกนะเดี๋ยวให้ดูก่อน ก่อนจะเข้าสู่ช่วงของการทำนายขออนุญาต โฆษณานิดนึงนะคะ <laughs> โฆษณานิดนึงนะคะเป็นเอ่อลาเวนเดอร์บวก amethyst นะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะสีม่วงแบบนี้ นะคะมีสองเส้นนะจ๊ะ แล้วก็จะมีรุ่นนี้นะคะ พระพิฆเนศค่ะสีชมพูนะคะมีสองเส้น เป็นปางนาตราชนะคะตะกรุดใหญ่นิดนึงนะรุ่นนี้นะ แล้วก็มีสีชมพูพระพิฆเนศปางเด็กนะคะ แล้วก็มี ท้าวเวสสุวรรณเป็น Gold Tiger Eye สีนี้รุ่นนี้นะคะสีเส้นนะคะ แล้วก็สี Blue Tiger Eye สามเส้น แบบนี้นะคะ หมดยังหมดยังยังนะคะแล้วก็มี สีส้มนะคะอาเกตแบบนี้นะคะพระพิฆเนศปางเด็กค่ะ สองเส้นตอนนี้นะคะ แบบนี้เป็นบ่วงบาท สองเส้นนะคะสีเขียว โอเค แล้วก็จะมีแผ่นทองนะคะแบบนี้ แผ่นทองแบบนี้นะคะ เอาไปใส่หลังเคสโทรศัพท์ได้นะคะ หรือเอาไปแปะในกระเป๋าได้เสริมโชคเสริมลาภ เสริมดวงนะคะ แล้วก็จะมีรุ่นนี้ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แบบนี้ สั่งจองได้นะคะ มาทีนี้เราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยค่ะอันนี้ผ้ายันก็มีเหมือนกันนะคะผ้ายันปู่ศรีสุทโธเนาะ สนใจผ้ายันเฉพาะผ้ายันก็ใบเตยก็ส่งนะ ค่าส่งสามสิบบาทนะคะ <laughs> คิดค่าส่งตามจริงนั่นแหละนะคะสามสิบบาท โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยตั้งจิตอธิษฐานแล้วเนาะ ขอให้ได้คำตอบดีๆนะคะ ไปดูกันเลย ร้อนวิชานะเนี่ยร้อนวิชาไม่ใช่อะไรหรอกอ่าเจอหลายๆบทความแล้วรู้สึกจิตใจมันอยากจะทำคลิปนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยอ่าเปิดคลิปเก่าให้ฟังหลายคลิปเหมือนกันนะ พี่ๆค่ะเปิดคลิปเก่าให้ฟังหลายคลิปเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันนะคะปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาท่านกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ วิธีบูชาเนี่ย ก็น้ำสะอาดหนึ่งแก้วนะคะ ถ้ามีหิ้ง วางรูปท่าน หรืออาจจะมีตะกรุด หรืออาจจะมีองค์ท่านนะคะ ที่เป็นรูปปั้นเนาะ แล้วก็มีมีผ้ายันมีรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เตรียมน้ำเปล่า หนึ่งแก้วนะคะ ทุกครั้งที่คุณจะบูชาท่านนะเนาะ น้ำเปล่าน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว ธูปเก้าดอก ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ท่องสั้นๆนะคะ กายวาจาจิตตัง อหังวันทามินาคาธิปดี ศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ นั่นแหละนะคะ แล้วตั้งจิตขอพรในตอนเช้านะคะ หรือก่อนนอนก็ได้เนาะ แต่แนะนำตอนเช้านี่แหละนะคะ มาดูซิว่าปู่ศรีสุทโธกับย่าศรีปทุมมากำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้ ใครที่มีโอกาสได้ไปกราบสักการะขอพรท่านนะคะ ก็ขอให้คุณได้รับข้อความดีๆในวันนี้เนาะ โอ้ย ไพ่ขึ้นชัดเจนเลยคุณขา ใครที่นับถือศรัทธาท่านเนี่ย ท่านคอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณอยู่นะ เห็นไหมคะ คอยอบอุ้มค้ำจุนคุณอยู่นะ โอ้ย ขนลุกคุณ นะคะ ใครที่เคารพนับถือศรัทธาท่านบอกเลยว่าท่านไม่เคยทอดทิ้งคุณนะคะ ทุกๆผลบุญที่คุณได้ทำ เวลาที่คุณได้ ตั้งจิตตั้งใจระลึกนึกถึงท่านนะคะ คุณงามความดีที่คุณได้ทำ ที่คุณสะสมไว้แล้วคุณ กล่าวถึงท่านนะคะ ทุกๆคำอธิษฐาน ทุกๆการตั้งจิตอธิษฐาน ทุกๆการขอพรนะ ท่านรับรู้นะคะ แล้วก็ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาไม่เคยทอดทิ้งคุณค่ะ คอยอวยพรนะคะ อำนวยอวยชัยให้ชีวิตคุณมีสติ มีปัญญานำทางนะคะ ขอให้คุณมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งนะ ท่านขอให้คุณมีสติปัญญานำทางชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องยากลำบากเรื่องทุกข์ใจอะไร คุณจะผ่านพ้นมันไปโดยเร็วนะคะ เนี่ยอย่างที่บอกว่าน้ำหนึ่งแก้วคุณอย่าลืมนะ ทุกครั้งที่คุณสวดมนต์บูชาท่านอย่าลืมน้ำนะคะ หนึ่งแก้วในการตั้ง แล้วก็ในการจุดธูปนะคะ ในการสวดภาวนาอย่าลืมนะคะ หรือคุณอาจจะไปทำบุญเสริม เป็นการบริจาคน้ำก็ได้ หรือบริจาคโลหิตก็ได้นะคะ สิ่งที่ใบเตยเห็นคือพลังงานของท่านเนี่ยคอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณอยู่ ขจัดปัดเป่านะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตคุณ แล้วทำให้คุณมีสติปัญญานะคะ เห็นทางสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรม บางท่านเนี่ยสวดภาวนาสวดมนต์ไม่ใช่แค่สวดบูชาท่านอย่างเดียว ไม่ไม่ได้แค่สวดบูชาปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาอย่างเดียว แต่คุณยังระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆ สวดมนต์บทอื่นๆด้วย ทำบุญในรูปแบบอื่นๆด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ คือเห็นแล้วรู้สึกซาบซึ้งใจแทน แทนคุณอะ ท่านยังอยู่ข้างๆคุณคอยอวยพรคุณคอยให้พรคุณนะ แล้วสิ่งที่คุณทำที่มันเป็นเรื่องดีๆอ่ะ มันเป็นเกราะคุ้มกันคุณเอง นะคะ เงินหรือทรัพย์สินที่คุณได้มาเนี่ย ถ้าคุณใช้เพื่อทำนุบำรุงศาสนา ถ้าคุณเอาเงินที่คุณได้มาจากโชคลาภก็ดี จากการประกอบสัมมาชีพก็ดี ในการทำนุบำรุงศาสนา ในการสร้างประโยชน์กับสังคม บารมีของท่านเนี่ยแหละ จะหนุนนำให้คุณมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้น มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมี มีทรัพย์สมบัติ มีความ abundant ความมั่นคง ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตคุณ แต่คุณจะมีสติ ไม่ ไม่ได้เป็นคนโลภอ่ะ รู้จักการให้ทานอ่ะ นี่คือสิ่งที่ใบเตยเห็น แล้วสิ่งที่ท่านช่วยเหลือคุณก็คือจะนำพาคุณไปทำอะไรที่มันดีๆอ่ะ นะคะ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคุณไปเจออะไรดีๆ เห็นไหมคะว่า พลังงานของปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาคือขึ้นมาชัดเจนมาก ชัดเจนเท่าที่ใบเตยสัมผัสได้คือชัดเจนซาบซึ้งใจอ่ะ ชัดเจน ชัดเจนค่ะ นะคะ แล้วท่านเมตตาเอ็นดูคุณเหมือนลูกเหมือนหลาน นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ตรง เราไม่โอเค ไม่เป็นไรเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ในหัวข้อนี้สำหรับคนที่ศรัทธาองค์ปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะ คุณเห็นไหมคะ คลังสมบัติ ท่านมีทรัพย์สมบัติมากมายค่ะ แล้วท่านเลือกนะ ว่าท่านจะให้ใคร คุณ ถ้าอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ถ้านำทรัพย์สินที่มี อ่า หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราพอมีกำลังทรัพย์ในการช่วยเหลือทำนุบำรุงศาสนา หรือในการที่คุณอาจจะไปช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตอันเป็นกุศลของคุณ จิตสาธารณะของคุณ มันจะนำพาโอกาสเงินทอง ทรัพย์สมบัติ ความ abundant ความมั่งคั่งโอกาสทางการเงินชีวิตที่มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ให้มันเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนท่านจะนำพา คุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าชีวิตคุณจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรบ้าง แต่ยาดียาขมอะมี อาจจะเจอยาแรงยาขมเจอปัญหาเจออุปสรรคอยู่ช่วงนึง แต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้อะ คุณจะเจอยาดีอ่ะ มันอาจจะขมค่ะ ช่วงที่คุณดื่มมันเข้าไปเนี่ย มันเป็นยาขม ดื่มไปแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันอะไรยังไง แต่พอดื่มไปแล้วมัน มันเป็นยาดี เป็นยาขมที่ดีที่มีคุณภาพค่ะ อาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคในชีวิตนะ มันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ได้สวยงาม ไม่ได้หวานหอมนะ บอกไว้ก่อน แต่คุณจะผ่านมันไปได้ แล้วคุณจะมีความสุข นะคะ คุณจะมีความสุข คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ร่ำรวยมีเงินมีทองมีกินมีใช้มีสติปัญญา นะคะ จิตของคุณได้รับการพัฒนาได้รับการขัดเกลานะคะ แล้วท่านจะนำพาคุณนะคะ ไปเจอกับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าคุณสะสมเสบียงบุญอยู่แล้วทำบุญอยู่แล้ว ไม่ว่าจะด้วยกายก็ดีด้วยจิตของคุณก็ดีด้วย กำลังที่คุณมีในการช่วยเหลือผู้อื่นน่ะ มันต่อยอดเป็นเรื่องดีๆได้ในอนาคต นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าคุณมาฟังคลิปนี้เนี่ย จะเปิดมาเจอด้วยความบังเอิญก็ดีหรือตั้งใจก็ดี เหมือนท่านอยากจะสื่อสารกับคุณว่า ท่านไม่ได้ทอดทิ้งคุณนะ ท่านจะนำพาคุณดำเนินเดินตามเส้นทางที่ถูกที่ควร ไปเจอสิ่งดีๆ ไปเจอสิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้จิตใจของคุณเบิกบาน จิตใจของคุณสงบ จิตใจของคุณได้รับการพัฒนาเติบโตต่อไป นี่นี่คือสิ่งที่ใบเตยสัมผัสได้ในวันนี้นะคะ ขนลุกน่ะ ขนลุกมากๆนะคะ เห็นไหมคะ คุณมีเซนส์ คุณมีเซนส์ ใบเตยเชื่อว่าคุณมีเซนส์แล้วคุณน่าจะรู้ แล้วที่สำคัญเนี่ย มีเมตตามหานิยม ไปไหนมาไหนคนก็รักคนก็เมตตา ใครที่เป็นอาชีพนักร้องศิลปิน นักแสดงงานออกสื่อน่ะ ท่านก็ช่วยเหลือ support คุณอยู่นะคะ หรือใครที่มีโอกาสได้ไป กราบสักการะขอพรท่าน ท่านก็ให้พรคุณนะ ท่านช่วยเหลือคุณตามเสบียงบุญที่คุณมีอ่ะ นะคะ ประมาณนี้ ก็ ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อ่านแล้วก็ยังรู้สึกแบบ ซาบซึ้งใจอ่ะ ตื้นตันใจ มันรู้สึกดีอ่ะ เวลาที่ เห็นหน้าไพ่ที่ดี คือปัญหาอุปสรรคมันมีแน่นอน ชีวิตมนุษย์ทุกคนจะต้องเจอนะคะ แม้แต่ องค์พระสัมมาสัมพุทธพระ พระพุทธเจ้าเนาะ เออ พูดผิดพูดถูกขออภัยนะคะ ท่านก็ยังเจอมารก่อนที่ท่านจะตรัสรู้ เนาะ ใช่ไหมคะ มนุษย์ก็เหมือนกันก็อาจจะมีแหละ มันไม่มีบารมีไม่เกิดจริงๆ มันก็ต้องเจอเจอปัญหา เจอเจออุปสรรค เจอเจอความไม่เที่ยง ความไม่จีรัง บนโลกใบนี้ เจอเจอปัญหามากมาย แต่ใบเตยเชื่อว่าคุณผ่านมันไปได้เนาะ ผ่านมันไปได้แล้วก็ทำมันได้ดีด้วยนะคะ ก็ ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ คงไม่ได้เปิดเสริมเพิ่มเติมหรอก อิ่มเอมใจ <laughs> ไพ่ดีใบเตยก็ชื่นใจนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ